สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปรถเกี่ยวข้าวเข้ามาใหม่นะครับของศักดิ์พัฒนานะครับสตาร์บิ๊กนะครับรุ่นนี้ปรับแต่งเพิ่มเติมมีหลายจุดนะครับปรับแต่งเพิ่มเติมหลายจุดนะครับ ตัวเดินนี่เป็นตัวเดินของ12นะครับตัวเดิน12นะครับปั๊มเป็นปั๊ม23ไดกินนะครับเครื่องเป็น260 JOCTB นะครับเครื่อง260นะครับ260 JOTB นะครับ ปาก3เมตรนะครับปาก3เมตร เกลียวนะครับเป็นเกลียวดันนะครับเป็นเกลียวดันนะครับเกลียวดันแท็ก48ใบนะครับราคาขายคันนี้นะครับราคาขายคันนี้ขายอยู่ที่ 480,000 บาทนะครับ 480,000 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่พลาดคันก่อนหน้านี้ไปนะครับคันนี้พร้อมขายพร้อมใช้นะครับจุดที่ต้องมีการตรวจเช็คซ่อมก็คือสายพานนะครับ มีสายพานที่ตรวจเช็คซ่อมนะครับส่วนแท็กเนี่ยส่วนลูกกระเลอร์นี่ก็ มีหลวมอยู่นะครับก็มีเช็คไปบางจุดนะครับรถสภาพโดยทั่วไปพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งาน 480,000 นะครับ 480,000 นะครับลูกค้ามาทดลองขับได้เครื่องเป็นเครื่อง JO นะครับเป็นเครื่อง JO 8 260 แรงม้านะครับเทอร์โบนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีไม่มีไอ นะครับเครื่องดีไม่มีไอนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็มาดูรถได้เลยที่อำเภอหนองหงส์นะครับอยู่ติดข้างเทศบาลนะครับอยู่ติดข้างเทศบาลนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินให้ดูนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีนะครับราคาแค่ 480,000 เท่านั้นเองนะครับรถเอาไปใช้งานได้เลยเกี่ยวข้าวได้เลยนะครับก็มีสายพานเท่านั้นเองที่ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ชุดตรงชุดแต่งมีครบหมดนะครับชุดแต่ง ด้านข้างมีครบหมดนะครับ เครื่องอย่างดีเครื่องอย่างแรงนะครับ260 แรงม้าพร้อมเทอร์โบนะครับ ฝากด้วยนะครับลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่มีรถเกี่ยวนะครับอยากได้รถเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวนะครับ มาคันนี้เลยนะครับสตาร์บิ๊กเครื่อง260นะครับ260เทอร์โบอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ 480,000 บาทนะครับ เอาไปใช้งานไม่ผิดหวัง อุ้ม2 ตัน 5นะครับอุ้ม2 ตัน 5นะครับ รถอยู่ที่อำเภอหนองหงส์ในตัวอำเภอหนองหงส์เลยนะครับอยู่ข้างเทศบาลนะครับ เครื่องดีไม่มีไอ แท็ก48ใบนะครับปาก3เมตรเป็นเกลียวดันด้วยนะครับปรับเกลียวดันเรียบร้อยนะครับ เครื่อง260 JOCTB นะครับทุกระบบพร้อมใช้งานก็จะมีปรับเปลี่ยนแค่ สายพานนะครับ เอาไปใช้งานไม่ผิดหวังนะครับแท็กดีนะครับ ชุดฝาแต่งด้านข้างอยู่ครบหมดนะครับ ปั๊ม23ไดกินเดิน12นะครับเดิน12นะครับอุ้ม2ตัน5นะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์นะครับในตัวอำเภอหนองหงส์เลยนะครับลูกค้าท่านไหนที่พลาดจากคันก่อนหน้านี้นะครับรถเข้ามาแล้วนะครับรถเข้ามาแล้วนะครับมาดูก่อนได้ก่อนนะครับเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังสำหรับคันนี้นะครับ อยู่ในตัวอำเภอหนองหงส์เลยนะครับอยู่ในตัวอำเภอหนองหงส์เลยจุดข้างเทศบาลเลยเข้ามาก็จะเห็นรถจอดอยู่2คันนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีนะครับเดี๋ยวเราพามาดู ช่วงล่างใกล้ๆนะครับ ตัวเดินอะไรอยู่ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ตัวเดิน12นะครับตัวเดิน12นะครับ ใบแท็กอยู่ครบหมดนะครับใบแท็กอยู่ครบหมดนะครับใบแท็กอยู่ครบหมด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ดูนะครับ โซ่ก็ใช้อีกได้นานนะครับโซ่เพิ่งเปลี่ยนนะครับใช้อีกได้นานสเตอร์ก็อยู่เหลืออยู่เต็ม นะครับ ก็มีลูกปืนที่หลวมหน่อยแต่ว่าไม่แตกก็ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับปั๊มไดกินปั๊มแฝดไดกินนะครับเป็นปั๊มแฝดไดกิน นะครับ รถยังใช้งานได้ดีนะครับเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังเลยนะครับ ปากคอไม่มีผุนะครับไม่มีผุนะครับ ปากคอไม่มีผุ นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับสายพาน ต้องได้เปลี่ยนอยู่นะครับเปลี่ยนในบางเส้นนะครับ สำหรับสายพานนะครับ ชุดปาก3 เมตรนะครับชุดปาก3 เมตรนะครับเป็นเกลียวดันเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตัวแรงเลยเครื่อง206นะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่พลาดคันก่อนนะครับ อยากได้รถเกี่ยวนะครับยังหาไม่ได้มาเลยนะครับที่อำเภอหนองหงส์นะครับที่อำเภอหนองหงส์อยู่ติดข้างเทศบาลนะครับ คันนี้ ใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ หรือจะโทรมาติดต่อสอบถามดูได้ก็ 0807375199 นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ นะครับฝากด้วยนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่มีรถเกี่ยวนะครับ มาเลยมาดูได้นะครับคันนี้มาลองขับได้รับรองท่านไม่ผิดหวังสำหรับคันนี้นะครับเพราะรถของทางร้านเราเน้นคุณภาพนะครับเน้นคุณภาพเน้นราคานะครับ อุ้ม2 ตัน 5นะครับอุ้ม2 ตัน 5ตัวเดิน12ปั๊มไดกิน23ปั๊มแฝดนะครับเครื่อง250เทอร์โบ JO8 CTB นะครับปาก3 เมตรนะครับเกลียวดันนะครับแท็ก48ใบนะครับราคาอยู่ที่ 480,000 บาทนะครับ มาคุยมาต่อรองหน้างานได้นะครับผม ส่วนอุปกรณ์นะครับฝาโครงฝาข้างนะครับอยู่ครบหมดนะครับ นี่ฝาข้างอยู่ครบหมดเรายังไม่ได้ประกอบนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าก็แถมให้หมดนะครับถ้าเกิดตกลงกันได้ก็คือแถมให้หมดนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับมาดูรถมาลองขับได้ที่อำเภอหนองหงส์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่กดติดตามขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่กดกระดิ่งแสนเจริญแทรคเตอร์ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ